สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐชา พัฒนเลิศเมธ ห้องสคท 58-1 รหัสนักศึกษา 58491014 แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขางาน พัฒนาโปรแกรม จากวิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC จังหวัดระยองค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการอาชีพ ในบทที่ 7 นะคะ ก็จะมีชื่อว่าการจัดรูปแบบข้อมูล การแก้ไข ลบ คัดลอก และเคลื่อนย้ายข้อมูลค่ะ เรามารู้จักกับหน่วยที่ 7 กันเลยนะคะ วิธีการป้อนข้อมูลลงในกระดาษทำการบนโปรแกรม Microsoft Excel นั้นมีรูปแบบการจัดข้อมูลโดยใช้เมนูคำสั่งในการกำหนดรูปแบบการวางข้อมูล การแก้ไข การเพิ่ม และการลบนะคะ และเคลื่อนย้ายข้อมูลรวมทั้งการจัดรูปแบบข้อความในลักษณะต่างๆ ได้ ซึ่งโปรแกรมนี้ได้พัฒนาให้ผู้ใช้มีความสะดวกในการใช้งานมากขึ้นสำหรับการจัดการงานด้านเอกสาร ลักษณะพิเศษของโปรแกรมนี้คือการสร้างตาราง โดยป้อนข้อมูลลงบนตารางตามความต้องการของผู้ใช้ค่ะ การจัดตำแหน่งในการแสดงผลข้อมูลนะคะ ในการจัดรูปแบบในการแสดงผลข้อมูล สามารถกำหนดตำแหน่งสำหรับการแสดงผลให้แสดงในรูปแบบตามแนวต่างๆ ได้ตามต้องการ โดยมีวิธีการและขั้นตอนในการจัดตำแหน่งการแสดงผลต่อไปนี้นะคะ วิธีที่ 1 นะคะ วิธีการเลือกรูปแบบข้อมูล 1. เลือกเซลล์ที่ต้องการ 2. เลือกเมนู Format 3. เลือกเซลล์ปรากฏหน้าต่างรายการนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ คลิกไปที่ Format นะคะ เลือก Format Cell นะคะ แล้วให้เลือกคำว่า ก็จะมีรายการให้คือ Number Alignment Font Border File Protection นะคะ ก็ให้เราเลือกที่ Number นะคะ แล้วก็ตกลงค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำความรู้จักความหมายสัญลักษณ์ตัวเลขกันนะคะ สัญลักษณ์ตัวเลข อันที่ 1 นะคะ ความหมายก็คือตัวเลขแต่ละหลักจะแสดงเมื่อมีค่าเท่านั้นนะคะ ความหมายนะคะ ตัวเลขแต่ละหลักจะแสดงค่าศูนย์เมื่อไม่มีค่าในแต่ละหลักนะคะ ความหมายนะคะ เครื่องหมายจุลภาคคั่นตัวเลขทุก3หลักนะคะ ความหมายนะคะ จุดทศนิยมค่ะ บวกนำหน้าและลบนำหลังนะคะ ของตัวนี้นะคะ ความหมายก็คือแสดงสกุลเงินนะคะ ความหมายก็คือค่าตัวเลขแบบไทยนะคะ ข้อความประกอบตัวเลขนะคะ แล้วเรามาทำความรู้จักความหมายสัญลักษณ์วันที่ที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ความหมายนะคะ วันด้วยตัวเลข1หรือ2จะมีค่าระหว่าง1ถึง31ตัว D 2ตัวนะคะ วันด้วยตัวเลข2หลักเสมอ มีค่าระหว่าง0 1ถึง31 D 3นะคะ วันของสัปดาห์แบบย่อ เช่น MON TUE WED นะคะ D 4ตัวนะคะ วันของสัปดาห์แบบเต็ม เช่น Monday Thursday นะคะ แล้วก็ M นะคะ ความหมายก็คือเดือนด้วยตัวเลข1หรือ2หลัก มีค่าระหว่าง1ถึง12นะคะ M 2ตัวนะคะ เดือนด้วยตัวเลข1หรือ2หลักเสมอ มีค่าระหว่าง1ถึง12นะคะ M 3ตัวนะคะ เดือนแบบย่อเช่น JAN FEB เป็นต้นนะคะ M 4ตัวนะคะ เดือนแบบเต็มเช่น January February นะคะ ต่อไปเป็นตัว Y นะคะ Y 2ตัวนะคะ ค่าตัวเลขปีคศ2หลัก เช่น 07 Y 4ตัวนะคะ ค่าตัวเลขปีคศ4หลัก เช่น 2007 แล้วตัว B 2ตัวนะคะ ค่าตัวเลขปีพศ2หลัก เช่น 50 B 4ตัวนะคะ ความหมายก็คือค่าตัวเลขปีพศ4หลัก เช่น 2550 ค่ะ ภาษาไทยก็มานะคะว่าแหวนนะคะ วอแหวนนะคะ วันด้วยตัวเลขไทย 1 หรือ 2 หลักมีค่าระหว่าง 1 ถึง 31 นะคะ วอแหวน 2 ตัวนะคะ วันด้วยตัวเลขไทย 2 หลักมีค่าระหว่าง 1 ถึง 31 นะคะ วอแหวน 3 ตัวนะคะ วันของสัปดาห์ไทยแบบย่อเช่น จ อ พ นะคะ วอแหวน 4 ตัวนะคะ วันของสัปดาห์ไทยแบบเต็มเช่น จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส เป็นต้นนะคะ ต่อมาดอเด็กนะคะ เดือนด้วยตัวเลขไทย 1 หรือ 2 หลักมีค่าระหว่าง 1 ถึง 12 ดอเด็ก 2 ตัวนะคะ เดือนด้วยเลขไทย 2 หลักเสมอมีค่าระหว่าง 1 ถึง 12 นะคะ ดอเด็ก 3 ตัวนะคะ เดือนไทยแบบย่อเช่น ม.ค ก.พ นะคะ ดอเด็ก 4 ตัวนะคะ เดือนไทยแบบเต็มเช่น มกรากุมภานะคะ ปอปลา 2 ตัวนะคะ ค่าตัวเลขไทยปีพ.ศ. 2 หลัก เช่น 50 ปอปลา 4 ตัวนะคะ ค่าตัวเลขปีพ.ศ. 4 หลัก เช่น 2550 ค่ะ ต่อมากันนะคะ วิธีการจัดรูปแบบวันที่และเวลานะคะ 1 เลือกเซลล์ข้อมูลวันที่หรือข้อมูลเวลาที่ต้องการเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะ ให้เข้าไปที่ Format นะคะ เลือก Format Cell จะมีในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะมี Data Time นะคะ ถ้าเราเลือกในส่วนไทยนะคะก็คือเวลานะคะ แล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็วิธีการจัดรูปแบบข้อความนะคะ 1 เลือกเซลล์ที่ต้องการ 2 คลิกเมาส์นะคะ นี่นะคะ แล้วก็คลิกเมาส์ แล้วก็เลือกเซลล์นะคะ แล้วก็มาที่ Animate นะคะ แล้วมันจะมีให้เลือก อันนี้ ตรงนี้ก็คือจัดข้อความในเซลล์แนวนอนนะคะ ตรงนี้ก็คือจัดข้อความในเซลล์แนวตั้ง อันนี้ก็คือตัดข้อความให้อยู่ในเซลล์เดียวกัน อันนี้ก็คือจัดข้อความพอดีนะคะ อันนี้ก็คือการรวมเซลล์นะคะ ถ้าเราเลือกอันใดหนึ่งเราก็กดโอเคค่ะ แล้วก็วิธีการจัดรูปแบบตามตัวอักษรนะคะ เลือกเซลล์ที่ต้องการ คลิกเมาส์ปุ่มขวา เลือก Format เลือกเซลล์แล้วก็เลือกฟอนต์นะคะ ก็ นี่นะคะ ก็ให้เราเลือกฟอนต์ตามต้องการนะคะ แล้วก็กด ตกลงค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็วิธีการเลือกรูปแบบ เส้นใต้นะคะ เลือกเซลล์ที่ต้องการคลิกเมาส์ปุ่มขวานะคะ เลือก Format Cell นะคะ ไปที่ Border นะคะ ก็จะมีให้เลือกเส้นมากมายนะคะ อันนี้คือไม่มีเส้นนะคะ อันนี้ก็คือตีเส้นขอบภายนอก อันนี้นะคะ อันนี้ค่ะคือตีเส้นขอบภายนอก นี้ไม่มีเส้น นี่คือตีเส้นขอบภายนอก อันนี้ก็คือเส้นขอบภายในนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะคือเส้นขอบนะคะ ให้เราเลือกอะไรหนึ่งแล้วเราก็กดโอเคได้ค่ะ แล้วก็วิธีการเปลี่ยน วิธีการเลือกรูปแบบสีพื้นหลังนะคะ เลือกเซลล์ที่ต้องการนะคะ Format นะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้ เป็นสีนี่นะคะ เซลล์ของเราก็จะเป็นสีนี้ นี่ จะเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็ วิธีการเลือกรูปแบบการป้องกันนะคะ ใช้ในการป้องกันการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลบนเซลล์ โดยเฉพาะเซลล์ที่เกิดจากการสร้างสูตรคำนวณหรือฟังก์ชัน รวมทั้งสามารถซ่อนสูตรคำนวณ มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ไปที่ Format นะคะ แล้วก็เลือก Format Cell ค่ะ แล้วไปที่ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกตัวนี้ แล้วก็กดโอเคค่ะ ต่อมาเลยนะคะ การแก้ไขข้อมูลบนเซลล์นะคะ การแก้ไข เซลล์ใดเซลล์หนึ่งมีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. เซลล์ที่ต้องการแก้ไข 2. เลือกที่ตัวอักษรพิมพ์ข้อมูลใหม่ทับข้อมูลเก่า หรือกดปุ่ม F2 แล้วแก้ไขข้อมูลที่ต้องการ หรือเลือกข้อมูลบนแถบสูตรแล้วแก้ไขนะคะ แล้วก็ การเพิ่มแทรกแถวคอลัมน์นะคะ เลือก Insert นะคะ แล้วก็ สักครู่นะคะ เลือกเมนู Insert นะคะ แล้วก็เลือก Row หรือกดปุ่ม เมาส์กดเมาส์ปุ่มขวาเลือก Enter นะคะ เมื่อต้องการแทรกแถว เลือกเมนู Insert แล้วก็คอลัมน์นะคะ เลือกคอลัมน์ เมื่อต้องการแทรกคอลัมน์ก็กดโอเคนะคะ วิธีการคัดลอกเซลล์นะคะ หรือ Copy นะคะ 1 เลือกเซลล์ที่ต้องการ 2 วางเมาส์ที่มุมขวาของเซลล์ที่เริ่ม ตัวชี้เมาส์แบบนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็น ตัวชี้เมาส์อย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากอย่างเช่นนี้นะคะ จะลากให้มันเป็นสีเดียวกันนะคะ ก็คือการ Copy เซลล์นะคะ แล้วการลบเซลล์นะคะ เลือกเซลล์ที่ต้องการนะคะ ก็คือเราจะลบเซลล์นี้แล้วก็กดปุ่ม D แล้วกดปุ่ม delete ค่ะ ไม่ก็ นี่ค่ะ delete ก็จะไม่มีเซลล์วันนี้ขึ้นมาแล้ว ตอนแรกจะมีอยู่สีม่วงอยู่3อันนะคะ เราลบเซลล์นี้ไปนะคะ แล้วก็การลบแถวหรือคอลัมน์นะคะ เลือก row หรือคอลัมน์ที่ต้องการ 2 เลือกขวาเลือก delete ปรากฏ dialog box นะคะ 3 เลือก delete entire row ลบทั้งแถวนะคะ 4 เลือก delete entire column ลบทั้งคอลัมน์ 5 นะคะ เลือกกดไปที่โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การเคลื่อนย้ายเซลล์หรือ move นะคะ 1 เลือกเซลล์ที่ต้องการนะคะ 2 คลิกที่มุมล่างขวาของเซลล์ค่ะ ลากไปตำแหน่ง แล้วก็ลากไปวางณตำแหน่ง ที่ ลากไปณตำแหน่งเซลล์ที่ต้องการนะคะ สมมุติเราจะมาอยู่เซลล์นี้ นี่นะคะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ